ยินดีต้อนรับกลับสู่ SA Auto Review วันนี้เราจะพาไปพบกับรถระดับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในเวอร์ชันล้ำยุคอย่างแท้จริง 2026 Sierra Cosworth 4x4 รถที่เคยครองวงการแรลลี่ในอดีต กลับมาพร้อมสมรรถนะที่เหนือชั้น ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและเทคโนโลยีทันสมัย Ford และ Cosworth ได้ร่วมมือกันอีกครั้ง เพื่อสร้างตำนานบทใหม่ที่ทั้งแรง ดุดันและเต็มไปด้วยอารมณ์ความเร้าใจของนักขับตัวจริง ตั้งแต่แรกเห็น 2026 Sierra Cosworth 4x4 ก็สร้างความประทับใจได้ทันทีด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันและทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบตาข่าย พร้อมช่องดักอากาศที่ช่วยระบายความร้อนให้ระบบเทอร์โบ ไฟหน้า LED Matrix ทรงเฉียบพร้อมชุดไฟเสริมแบบแรลลี่สุดเท่ ฝากระโปรงหน้ามีช่องระบายอากาศจริง เพิ่มความสปอร์ตและช่วยให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้น ตัวถังมีเส้นสายคมชัดกันชนล่าง และสเกิร์ตข้างออกแบบให้ดูแกร่งและแอโรไดนามิกยิ่งขึ้น ด้านท้ายโดดเด่นด้วยสปอยเลอร์ทรงหางปลารุ่นตำนาน ผลิตจากคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบาและช่วยเพิ่มแรงกดท้าย ท่อไอเสียคู่ทำจากไทเทเนียมให้เสียงคำรามลึกแน่นทรงพลัง ล้ออัลลอยฟอร์จอขนาด 19 นิ้วหุ้มยางพิเรลลี่สมรรถนะสูงที่พร้อมลุยได้ทั้งทางเรียบและทางฝุ่น ทุกมุมมองของตัวรถสะท้อนถึงความคลาสสิกของอดีตที่ถูกออกแบบใหม่ให้เข้ากับยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสาร Sierra Cosworth 4x4 เต็มไปด้วยกลิ่นอายของรถแข่งระดับแรลลี่ผสมผสานความหรูหราอย่างลงตัว เบาะสปอร์ตทรง bucket หุ้มด้วยหนังอัลกันตาราและ nappa เย็บตะเข็บด้ายแดงสวยงามเสริมด้วยแผงตกแต่งอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์เพิ่มความพรีเมียม พวงมาลัยทรงสปอร์ตแบบท้ายตัดพร้อม paddle shift และปุ่มปรับโหมดการขับขี่ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.5 นิ้วแสดงข้อมูลสมรรถนะและระบบต่างๆ ได้ครบถ้วนส่วนจอสัมผัสกลางขนาด 13 นิ้วใช้ระบบ Sync 5 รุ่นใหม่ล่าสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง B และ O 10 ลำโพงให้ความคมชัดและคุณภาพเสียงระดับพรีเมียม ภายในยังมาพร้อมไฟ ambient ปรับสีได้หลายโทนช่วยสร้างบรรยากาศทั้งตอนขับทางไกลหรือขับบนสนามแข่ง สมรรถนะคือจุดเด่นที่สุดของ 2026 Sierra Cosworth 4x4 ขุมพลังเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 4 สูบขนาด 2.5 ลิตรพัฒนาโดย Cosworth ให้พลังสูงสุด 420 แรงม้าแรงบิด 480 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ Dual Clutch 8 สปีดสู่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะพร้อมระบบกระจายแรงบิดแบบแปรผันตามสภาพถนน อัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 3.8 วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระบบกันสะเทือนแบบปรับอัตโนมัติทำงานร่วมกับโหมดการขับขี่ 4 รูปแบบได้แก่ Normal Sport Track และ Rally Brake Brembo สมรรถนะสูงช่วยให้ควบคุมได้มั่นใจทุกสถานการณ์ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำการทรงตัวเยี่ยม และเสียงท่อไอเสียที่ดุดันทำให้รู้สึกเหมือนได้ขับรถแข่งจริงๆทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง แม้จะเป็นรถสมรรถนะสูงแต่ Sierra Cosworth 4x4 ก็ยังคงความสะดวกสบายสำหรับการใช้งานทุกวัน ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่พร้อมพื้นที่เก็บของด้านท้ายขนาดเหมาะสม ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบถ้วน และยังมาพร้อมระบบ Mild Hybrid ช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและลดมลพิษ ค่าเฉลี่ยการสิ้นเปลืองอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าทำได้ดีเยี่ยมสำหรับรถระดับสมรรถนะสูงเช่นนี้ ราคาของ 2026 Sierra Cosworth 4x4 เปิดตัวที่ประมาณ 58,000 ดอลลาร์หรือราว 2 ล้านบาทต้นๆ ส่วนรุ่น Top Performance Edition ราคาประมาณ 70,000 ดอลลาร์มาพร้อมเบรก Brembo อัปเกรดเต็มระบบชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบาและชุดแต่ง Cosworth พิเศษถือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถที่รวมทั้งความแรง เทคโนโลยีและตำนานไว้ในคันเดียว การกลับมาของ Sierra Cosworth 4x4 ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การรำลึกถึงอดีต แต่เป็นการประกาศศักดาของความหลงใหลในการขับขี่ ฟอร์ดสามารถสร้างรถที่รวมความรู้สึกแบบดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว มันคือรถที่ทำให้เราหลงใหลในการขับอีกครั้ง ด้วยดีไซน์สุดเร้าใจภายในหรูหราสมรรถนะระดับตำนาน และชื่อ Cosworth ที่ยังคงทรงพลัง
오늘 은 SA Auto Review 에서 미국을 대표하는 전설 적인 바 이 크,
2026 Sierra Cosworth 4x4 คือการเกิดใหม่ของตำนานแห่งความเร็วอย่างแท้จริง
바 로 2026년형 할리 데이비슨 V 로드를 리뷰해보겠습니다. 이 모델은 단순한 오토바이가 아니라 힘과 디자인, 그리고 자유를 상징하는 아이콘입니다. 이번 신형 V 로드는 클래식한 감성과 현대적인 기술을 완벽히 결합하여 새롭게 탄생했습니다. 강력한 퍼포먼스와 세련된 스타일, 그리고 라이더 중심의 업그레이 드가 모 두 담겨 있습 니다.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา